เจ้ากรรมนายเวรของคุณตอนนี้ ท่านคิดยังไงกับคุณสำหรับคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ อาจารย์เชื่อเหลือเกินนะว่าคุณเจอคลิปนี้ของอาจารย์นะ ไม่ว่าทางใดก็ตาม แล้วคุณมาเจอคลิปนี้นะคะ เพื่อนส่งให้หรือเพื่อนแชร์ หรือว่า ขึ้นฟีดมาเจอคลิปนี้ของอาจารย์ อาจารย์ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะมาสื่อในไพ่สำรับนี้นะคะ สิ่งใดที่ท่านอยากจะสื่อก็ขอให้อาจารย์นั้นเปิดไพ่แล้วก็ทำนายได้อย่างคล่องนะคะ อย่างคล่องแล้วกันนะคะ ไม่ติดขัดอะไรนะคะสำหรับคนที่ มีดวงหรือว่ามีความสมพงษ์ กับไพ่สำรับนี้ และเจ้ากรรมนายเวรของคุณอนุญาตเท่านั้น คุณเจอคลิปนี้ของอาจารย์ และก็ดูคลิปนี้จนจบเท่านั้นจริงๆ ส่วนใครที่ไม่ใช่ก็จะไม่เจอ เลย และจะไม่ดูคลิปนี้จนจบเลยด้วยซ้ำนะคะ ส่วนคนที่ดูจนจบ จนฟังแบบชนิดที่แบบว่า มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้น และนำไป เป็นแนวคิดเป็นแนวทางแสดงว่าเนี่ยแหละค่ะเป็นคำทำนายของคุณแน่นอนนะจ๊ะ ไพ่5ใบ สื่อเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรของคุณโดยตรงนะคะ พูดแล้วก็แบบหน้าอาจารย์ร้อนเลยนะตอนนี้ ไพ่ใบแรกก่อน คุณเป็นคนที่เชื่อมากๆมากถึงมากที่สุด ว่าบาปบุญคุณโทษนั้นมีจริง เชื่อมากๆว่า มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาเนี่ยมีกรรมเก่า ที่ทำมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือไม่ดีก็ตาม คุณเชื่อเรื่องพวกนี้มาก คุณเชื่อเรื่อง โลกใหม่ โลกเก่าอย่างเงี้ย คุณเชื่อเรื่องพวกนี้ เรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรเรามีจริง คุณเชื่อมากๆ และคุณเองก็เป็นคนที่ อยากจะ จบ นะถ้าคุณคิดว่าคุณเคยเนี่ยไปทำอะไรที่ไม่ดีกับใคร คุณก็อยากจะขออโหสิกรรมทั้งสิ้นเลย คุณมีความตั้งใจที่ ปฏิบัติเพื่อที่จะอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะ บางคน อาจจะเคยผ่านชีวิตที่ย่ำแย่มามากๆ เขาเรียกว่ากรรมมันส่งผล เคยผ่านมาแล้วหนักๆเลยก็เป็นไปได้นะคะ และแต่ตอนนี้คุณมีความตั้งใจมากๆ ที่จะ ปฏิบัติหรือที่จะทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ประหนึ่งว่าเขาเป็นญาติของคุณเลยอะ แล้วคุณอยากจะทำบุญอุทิศบุญให้ตลอดเลยอะ ถือว่าจริงๆมากๆ คุณเชื่อเรื่องนี้แหละ ไม่แปลกที่ทำไมถึงเจอคลิปนี้ แล้วก็ตั้งใจฟังจนจบอะเนาะ อ่ะไพ่ใบที่สอง โอ้ ได้รับนะ อาจารย์จะบอกเลยนะว่า บุญที่คุณอุทิศให้ เขาได้รับนะเขาเหล่านั้นได้รับจริงๆได้รับเยอะเลยแหละคุณก็ให้เยอะจริงๆนะเขาก็ได้รับจริงๆนะอย่าหยุดนะให้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ไพ่ใบที่3บางครั้งเนี่ยอาจารย์มองว่า คุณน่ะเวลาคุณเจอความทุกข์หรืออะไรเงี้ยคุณมักจะคิดมากว่า ชาติก่อนคงไปทำเขาไว้เนาะ บางทีก็ชาติก่อนเนี่ยคงจะทำแบบนี้แหละเราถึงได้เจอแบบนี้เสียอกเสียใจ แล้วรู้สึกว่ามันย้อนอดีตขึ้นมาไม่ได้ถ้าย้อนได้ก็จะไม่ทำ คุณมีความรู้สึกแบบนี้ช่วงไหนที่คุณเจอปัญหาช่วงไหนที่คุณทุกข์ บางครั้งคนรอบตัวของคุณ ที่มีปัญหากันคุณก็มักจะคิดว่าเราอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาก่อนบางคนถูกโกงเรื่องเงินเรื่องทองคุณก็จะมองว่าเราคงไปเอาของเขามาก่อนนะคุณจะมีความคิดรู้สึกแบบนี้แหละ วนเวียนอยู่แบบนี้แหละบางทีก็อยากจะให้มันหมดเวรหมดกรรมตรงนี้ อย่างเงี้ยค่ะบางทีคุณก็รู้สึกแบบวิตกกังวลคุณมีความกลัวบาปอ่ะคุณกลัวนะเรื่องบาปเรื่องบุญคุณเชื่อมากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน้อยมากยากมากที่คุณจะทำเรื่องอะไรที่มันไม่ดีจริงๆเรื่องอะไรที่มันเป็นบาปใหญ่จริงๆอ่ะยากมากที่คุณจะทำหรือ หลวมตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวพูดง่ายๆเนาะ ไพ่ใบที่4โอ้โหไพ่ใบที่4ขึ้นมานี่ขอขนลุกเลย ขนลุกเลยอ่ะ ไพ่เกี่ยวกับการ อโหสิกรรมอุทิศบุญกรวดน้ำ การให้อภัยซึ่งกันและกันการขออโหสิกรรมเขาได้รับนะ ทุกครั้งที่คุณกรวดน้ำให้ ท่านเจ้ากรรมนายเวรของคุณได้รับเต็มเลยเต็มๆเลยเข้าใจเลย บุญไหนใหญ่บุญเล็กบุญน้อยท่านก็มาอนุโมทนาบุญเวลาคุณสวดมนต์ คุณทำให้จิตใจของคุณอะ ชุ่มฉ่ำมีความเบิกบานและคุณก็ทำให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณนั้นมีความชุ่มฉ่ำมีความเบิกบาน อาจารย์พูดถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ส่งผลณปัจจุบันนะคะ ขอแต่ละคนเนี่ยแต่ละจิตเนี่ยเราจะมีเจ้ากรรมนายเวรแตกต่างกันไปเลย บางทีอ่ะ เราอาจจะไม่ค้นเจอกันหรือยังไม่พบกันก็ได้แล้วแต่วาระบางทีเรามีเจ้ากรรมนายเวรที่ยังหาเราไม่เจอก็มีนะ ยังไม่เจอกันยังไม่มาโคจรมาเจอกันเลยยังไม่ส่งผลแต่อาจารย์พูดถึงเจ้ากรรมนายเวรณปัจจุบันที่มาเจอคุณแล้วมาส่งผลแล้วแล้วก็ คุณก็ให้เขาเหล่านั้นคุณก็อุทิศบุญให้เขาเหล่านั้นมันก็จะเบาบางลงเบาบางลงแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้คือเจ้ากรรมนายเวรณปัจจุบันที่ส่งผลณตอนนี้นะจ๊ะ ไพ่ใบที่5อาจารย์มองว่าบางครั้งเนี่ย เหมือนเขาเหล่านั้นเองอ่ะ ก็ มาแบบมาอนุโมทนาบุญกับคุณบ้าง มารับส่วนบุญจากคุณบ้าง นะคะ ก็มาดูบ้าง มาเยี่ยมเยือนคุณเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้มาแบบ ปองร้ายนะ ตอนนี้คือคุณทำบุญไว้เยอะแล้วไง แต่บางครั้งเนี่ยเศษกรรมมันมีอยู่ มันก็อาจจะทำให้คุณติดขัดบ้างอะไรบ้าง นะคะ แต่หลักๆเลยเนี่ยมันจะไม่ร้ายแรงแบบนั้น ใครที่ยังไม่ได้ตั้งใจ จะอุทิศบุญทำบุญปฏิบัติ หรือ ยังไม่ได้ตั้งใจที่จะขออโหสิกรรมทำซะนะทำซะ ยิ่งใครที่ตอนนี้ คุณติดขัดเยอะมากๆ เพราะมันยังมีไพ่ใบนี้ ถ้าคุณยังติดขัดจริงๆนะ เยอะมากๆทุกเรื่องนะ ให้รีบทำเลย ขอขมากรรม อุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะทำบุญเกี่ยวกับบวชพระบวชนาค แล้วอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะ อันนี้ส่งก็แรง อันนี้ส่งคือใหญ่มากๆ เราสนับสนุนนักบวช สนับสนุนผู้ปฏิบัติ ผู้ที่สื่อ ผู้ที่ เข้าสู่ทางธรรม อันนี้ส่งใหญ่มาก ดีมากๆ ลองนะลูก ลองทำดูนะ ทำบุญบวชพระ แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะ ลองทำดูนะลูกนะ อาจารย์เชื่อนะว่าทุกอย่างชีวิตน่ะมันก็มีขึ้นมีลงอยู่แล้ว และอาจารย์ก็เชื่อว่า มันไม่ใช่ 100% หรอก ชีวิตเรามันติดขัด เราจะไปบอกว่าเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลย ก็มีส่วนบ้าง และมันก็เป็นที่ตัวของเราเองบ้าง นะคะ เพราะฉะนั้นนะ ยืนหยัดสร้างกรรมดีคือดีที่สุดนะคะ แล้วก็หมั่นแผ่บุญอุทิศบุญให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวร อาจารย์เชื่อนะว่าชีวิตของคุณจะมีความราบรื่นคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ลองแชร์ดูนะคะ เผื่อจะเจอ นะคะ ลูกดวงที่เขามี ที่เขาได้รับคำทำนายแบบเดียวกับคุณ เราก็เหมือนได้สนับสนุนกันและกันเพื่อทำบุญบวชพระนะคะ อาจารย์ก็จะทำบุญบวชพระเช่นกัน แล้วก็มักจะ บอกบุญแนวนี้เช่นกันนะคะ จริงๆ ถ้าเรามีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมเองก็จะดีมากๆนะคะ แต่ถ้าไม่มีโอกาสเราก็สนับสนุนให้ กับนาคกับพระนะคะ ที่ เขาเหล่านั้นกำลังจะบวชอย่างเงี้ยนะคะ สนับสนุนแบบนี้ก็ได้นะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนที่เจอคลิปนี้ของอาจารย์นะ มีความโชคดีแคล้วคลาดนะคะ ได้รับการอโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรในเร็ววันนะจ๊ะ